คลอก คลอกเบื่อคั่วปลาเนื้อใจคลอกเบื่อเต็มเครื่อง ขอบอกน้องให้รู้เรื่อง ขอบอกน้องให้รู้เรื่องใจกิ่งเครื่องต้องใจคลอกเบื่อ ใจก็เบื่อเต็มเครื่องบอกให้รู้เรื่องไม่งั้นอันตราย ทีนี้ก็บอกจริงใจ ต้องใจก็เบื่อจริงเอง ขอบอกน้องนางหน้าดีแม่คนดีไม่ต้องกลัวเลย กลัวเนื้อใจก็เบื่อจริงเอง กลัวเนื้อใจก็เบื่อจริงเองร้องบรรเลงโอ้ยเป็นเพลงก็เบื่อ แรกก็มาเลยครับแรกก็มามาดูหมีรำวงแหมม ก็รบกันตั้งคืนไงบาทหลวง ไอ้โรใจกูไม่ตกโรบกว่าป้ากูปีนี้ถ้าไม่ได้แต่งคนละคนเลยนะว่าโยไม่ทุกแล้ว มึงงานได้อะไรกูแพ้ไหนแกใช่ห้องแดดมันแต่จะปกูเกี้ยนจดหมายไปบอกกับกูแต่งอ้าว อีแต่งกับกูอย่ามันกูจับตาย โอมาเถิดมากระไรแม่มา เข้ามานักนะทำไมอุบาทนักหนาอยากตามตัวว่าเข้ามาได้เร็วไหม ถ้าเข้ามาเร็วและทองจะรีบแต่งรับแต่งให้คลิกกันดังขวับเอ้ยให้ตายไว เข้ามาเรียงหน้ามาที่พี่และแทงด้วยเกล็ดเล่มนี้ ต้องบรรลัยผมมาสองคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านอย่านึกรำการเลยพี่เอกกชัยถ้าทองจะแต่งและโตจะจับจะจับจะจับให้ตายองไว้อะ มาจะจับอยู่บนหัวกู นำก้านร่วมอยู่กลอกแกลกกลอกแกลก แต่แม่มรุดใจว่ากูละกูเอาไล่ทางเงินกูบอกอะ ปี้ได้ไหมลูก อุบาทกันอุบาทอุบาทอุบาท แต่อุบาทจริงนี่มึงก็อุบาทจริง ตั้งอุบาทตั้งเบลอ อันมันก่อนเตียงเลยมาจนกัน มาจนเนอมากวาดกันไอ้ตองก็ก้าวไปแยก กูว่าแกรู้มาเพื่อความเป็นตั้มแย้มงอเปรียบกันทำเพื่อกูแยกจะแม่มกบกูตั้งร่องทั่ว ชาติเปรตอุบาทโจ้เรื่องของพี่พี่มันกูไม่ชอบเลย จริงเราก้าวไปห้ามเพื่อความเป็นธรรม กูไม่ขอบไรพูดแล้วนี่ควายเล็กใต้หน้ากับกูไม่ขอบแล้ว ทำไมพี่ทองรถควายเล็กกูโบต้าชอยจารุบาท ใต้หน้าเจ็ดกูถ้ากลัวว่ามันนี่เจ็บหลกลอ ป้าขึ้นตั้งมันต้นลาดยางไม่ได้จึกจักจึกจักจึกจักกูป้าก้าวตั้งร่วนยางพอก็ป้าก้าวตั้งร่วนยางมันไปคนจึกจักจึกจักบุกปายาคาหยัดแมมบ่รางอยู่หน้าบอกไหม เคยควายเล็กเลย มันได้เลยรอกลอกวางกูรอแคบเจ็ดผมจีกไม่ตันวืมปรัดลงบ่อ ปันปรากฏซ้อมแปดรอยอย่างมันมันกันดิ ใช่จนเอาตัวต่อยางเลย ไม่ใจเบียร์มึงไม่ใจเบียร์กูเบียร์ไรเบียร์ควายขาใต้หน้านุ่งหลง ไอ้ร้อยเป็นเก้ากว่าเบี้ย แต่กายโต้นี่จ่าดากาศกูไม่จบ จริงกูบอกตรงๆ พี่ทองโกรธทำไมคือเครียดมันจบกินก็เผื่อนแต่ก็เองกินเนี่ยเออ ชาติเปรตแล้วผมชาติหน้าจอกอีไทยเลยแกพอไอ้ตู้ใช่หัวจนกันวันคนกันในบอลพอหัวจนกันตึ้งแตงกันเลือดออก พอตู้เสียได้เลือดรถชาป้าตัวไปรองหัวเย็บใต้บอล กูเตือว่าพอกูตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายสักทีก็พอกันโลกแกได้กินหลาบเลือดนัว เปรตกันกูตือว่าก้องจอบกูหัวให้โต้จอบเก่งกันกับหัว อันกูเอาแต่เต้าหัวกับนางงามยืนอยู่กูยอมเอาหัว เก่งเออกูไม่กูเอานางงามอ่ะเนี่ย มึงเอานางงามเออกูก็เอานางงาม ถ้าพอยืนยืนลูกระเบิดลงตึม ก้าหัวคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่ง ก้านางงามคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่งช่วงเอาก้าในรอบบานหนึ่ง กูเอาก้าหัวเนี่ย กูเอาก้าหัวเอาแต่แม่มึงเลย ใจไม่เอาก้านางงามอ่ะ พ่อละแต่ตัวกูแก่เครียดกันเลยละ แก่เครียด แม่มจีบคู่ กรากไล่ตั้งตัว โอ้เป็นกรากไม่จะเป็นกันไหนไอ้เว้ย ก็ยังรักทิพลานกำเพลาเลยไก่มาก็เป็นกรากมาได้ไหม เออ นี่กูแต่เป็นนี่ จอยปนระวันกูได้ <coughs> ปนระวันเป็นกราก ร้อยจึงแต่ว่าไล่ทั้งตัวเลยไอ้จอง เหมือนเป็นตีโลกแล้ว โอ้ยว่าไล่วันนี้ตา ไม่ใช่ไล่เพราะวันจอยกันกันนะแหม ตอนกลางคืนเมื่อเขาวานมันพวงแมคโครอยู่ คืนว่าเขาพิษวานกูโต้กับวานเออเขาพิษวานมันโต้กับวานกูจะบงเลือ เจ๋งไอ้ตอง มึงก็เวิร์กรากตั้งวานกันมึงก็จะว่าแต่เพื่อนนะจอยเด็กแต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิงหมดแล้ว จอยยืนก็วานอยู่แล้วเด็กนึกว่ามีแหมม เกลียดครั้นหมด ไอ้กูแต่ว่ากูไม่เกลียดไอ้ตองมันมึง ไอ้ตองกูเกลียดเจ็ดผมปี้อะไรไม่รู้คนจริงเดี๋ยวว่าโยแปลเกอหัวลาน หน้ามันมี ใจเสื้อลุ่มจุ่มมารวยเลย มินเกี้ยวหัวลานนี่ตายแล้วเนี่ยเปรตองอันมึงด่าก็อย่าโดน นายตองอันหัวแปลนกูของเพนั่นเหรอ กูต้องเหลาแหละ พี่ทอง เราไม่มีข้าวปลางานที่จะทานแล้วทำยังไงเนี่ย ตำเรือไอ้ตัวนี้หมดแสั้นเลยเด้ไม่